สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแล้วนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ รถกระบะตอนเดียวปี 04 ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย แอร์เย็นมาพร้อมคอกและเสริมแหนบค่ะ พร้อมสำหรับการบรรทุกเลยนะคะ ราคา 159,000 บาท รถคันนี้ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ขายตามสภาพค่ะ ภาษีพรบขาด 1 ปี สีสันตามรูปนะคะ สีไม่สวยค่ะ ตีอาบน้ำไปได้เลยนะคะ รถใช้งานมานะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ สภาพรถพร้อมใช้นะคะ ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะคะ ภายในยังสวยสะอาดค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ